สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้พามาดูผักชี ผักชีประมาณอายุ 1 เดือนนะครับ เป็นตัวอย่างที่หว่านผิดนะครับ ถี่เกิน ทำให้ผักชีเป็นฝอยนะครับ อย่างนี้ แม่ค้าจะไม่ชอบนะครับ เป็นเส้นไขเส้นมันเนี่ยครับ ไม่เป็นกอครับ หว่านผิดหว่านถี่เกิน จะเป็นเส้นไขเส้นมันแบบนี้ครับ จะไม่เป็นกอ อายุประมาณเดือนหนึ่งครับ ปุ๋ยที่ใช้ผมใช้ยูเรีย ผสมน้ำ 20 ลิตรครับ ใช้ยูเรียช้อนครึ่ง ถี่เกิน ดู จะเป็นเส้นใครเส้นมัน ผักชีจะไม่เป็นกอ